No, no, I'm sorry.
เซมาทางนี้
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบุษบาอีกแล้วเด้อ ตอนนี้บุษบาอยู่ที่ตลาดเลียบด่วน มื้อนี้ข้อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศเนาะ คือกำลังดีเลย ข้อยสิพาพี่น้องมาเลาะโซนขายกางเกงผู้หญิงและผู้ชายนำกันเด้อ พร้อมกับเสื้อผ้านำ ร้านธงแต่งห้องเนาะ กำลังงาม มีหลายแบบหลายสไตล์เลยได๋พี่น้อง ว้าว พี่น้อง เสื้อแฟชั่นผู้หญิงวัยรุ่นเนาะ ข้อยต้องจัดแน่ๆ สักตัวหนึ่ง <laughs> อุ้ย เสือกล้ามน่าฮักหลาย เสือกล้ามน่าฮักหลาย แนะนำเลยวัยรุ่นคือเฮานี่ต้องบ่พลาด ข้อยสิพาเลาะโซนขายเข็มขัดน่าฮักได๋ แล้วกะรองเท้าเกิบนำ ราคาบ่แพง เบาๆ เนาะ อาจจะก๊อปปี้ แต่ว่าก็น่าฮัก แนะนำเลยเนาะ ให้มาเลาะพี่น้อง โอ้ย ตุ้มหูก็น่าฮัก ตะมุตะมิเลย การ์ตูนนำ น่าฮักหลายพี่น้อง อุ้ย กระเป๋าก็น่าฮักหลาย โซนเสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะ อุ้ย พี่น้อง ข้อยไปโซนขายกัญชานำ ถุงละ 100 บาท โต๊ะก็น่าฮัก เวลาซื้อไปวาง ดอกไม้ก็งาม พี่น้อง งามหลาย แบบซื้อไปปลูกเนาะ คือไปเอาไว้ที่บ้าน ต้นไม้ก็ราคาบ่แพง 100 บาท หลังจากที่เฮาได้เบิ่งต้นไม้แล้ว ข้อยสิพาพี่น้องไปเลาะสวนสัตว์เบิ่ง ข้อยบ่เคยไปบ่อนนี้เนาะ
หนูหิวใช่ไหม
เนี่ย แต่มันเชื่อง ตัวเนี่ยหาง
โอ้ย no, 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 I'm sorry.
เซมาทางนี้
ช่วยดูด้วย
สีตะมุตะมิ ข้อยมักสีนกแก้วแบบงามหลายหั้นนะ ถ้ากินแบบมันกินมดแล้วมันสิกินเนื้อเฮาต่อ มันตอดเล่นเลยพี่น้อง น่าฮักหลาย ทั้งสี่ตัวเลย ข้อยซื้ออาหารให้น้องกิน โอ้ หนูน่าฮักหลาย ตะมุตะมิเลย หลังจากที่เฮาได้เบิ่งหนูเบิ่งนกแล้ว ข้อยสิพาพี่น้องเลาะโซนกับข้าวกินเนาะ ข้อยรู้สึกว่าหิวข้าวแล้วเด้นี่ ข้อยสิพาเบิ่ง พายั่วๆ ให้พี่น้องอยากนำกันเลย ว่าสิยั่วพี่น้อง แต่ว่าเจ้าตัวเองก็หิวอยากหลาย ตอนนี้เห็นแบบของกินหลายแบบหลายสไตล์ แนะนำพี่น้องเลยเด้อ เวลาอยากกินเนาะ เลิกงานเสร็จแล้วก็มาเดิน มาเดินกินเนาะ อาหารมีหลายอย่างเลย แนะนำเลยที่ตลาดเลียบด่วน มีทั้งเสื้อผ้าแฟชั่น ข้อยสิพาเบิ่งโซนผลไม้ต่ออีกเด้อบัดเนี้ย กินของหวานแล้วต้องกินของเปรี้ยวต่อเนาะพี่น้องเนาะ อุ๊ย เบิ่งพี่น้อง เขาใส่กระปุกตะมุตะมิแหม น่ากินหลาย ข้อยต้องจัดโลดแหละบาดเนี่ย หวานเปรี้ยวๆ นิดหน่อย อร่อยหลาย แซ่บหลาย มีมะม่วงน้ำปลาหวานอีก โอ้ย เห็นแล้วแบบอยากกินทั้งหมดเลย ซูชินี่ข้อยอยากหลาย เห็นแล้วแบบอยากจะกินทั้งหมดเลย ชิ้นละ 10 แต่ว่าจุดจบของข้อยคือ มากินปลาแซลมอน มากินปูดอง เอ้ย ปูดิบ <laughs> สำหรับเมนูมื้อนี้ข้อยสั่งเนาะ มีกุ้งเผา และก็ปลาแซลมอน และก็กุ้งดิบ คักหลาย โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง กินดิบๆ เนี่ย คือแบบมีวิตามินแบบคักหลาย กุ้งเผาอีกพี่น้อง กุ้งเผายั่วๆ เลยจ้า ยั่วๆ เลย บุตรเป็นคนที่แกะกุ้งบ่ค่อยเก่งนะ จะตัดหัวออก ยังเหลือแต่หาง <laughs> หลังจากที่เฮาได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว บุตรก็เลาะตลาดต่อ บังเอิญฝนตกพี่น้อง ต้องหลบฝนบ่ทันแหม
พี่น้อง หลังจากที่ได้เลาะตลาดเลียบด่วนเนาะ ตอนนี้เมื่อกี้หลบฝนเนาะ ตอนนี้ฝนหยุด เฮาก็เดินต่อ แต่ว่าบางร้านนะเขาปิดแล้วเนาะ เพราะว่าฝนตก บ่คังวิ่งอยู่ ผมข้อยก็เปียกไปเบิดแล้ว
บางร้านเขาเจ้าก็ปิด บางร้านเขาก็กำลังเปิดได้พี่น้อง เป็นแม่ค้าบ่ยอมท้อถอย ต้องสู้ต่อไป ไม่ว่าจะหลบฝนอะไร เบิ่งบรรยากาศเขาเจ้าก็เปิดไว้คือเก่าพี่น้อง แบบสวยงามคือเก่า เพราะว่าฝนหยุดแล้ว โซนน้ำหอมพี่น้อง คือกลิ่นแบบหอมแบบ อยากจะตามหาเลย
หลังจากที่บุตรได้ไปกับเพื่อนๆ ซื้อเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว จะขอลาพี่น้องกลับบ้านกันเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บุตรเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย